สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Arena Lee ค่ะ วันนี้เราจะมา Unbox ของกัน มันก็ไม่ได้เป็นของอะไรที่อลังการไปสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็คือเป็นของที่มาจากประเทศไทยนั่นเองค่ะ โดยครั้งนี้นะคะ เราใช้บริการไปรษณีย์ไทยค่ะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยไม่เคยส่งของต่างประเทศเลยนะ ก็เลยลองกันดูนะคะ โดยเจ้ากล่องนี้เนี่ยใช้เวลาเดินทางประมาณ 7-8 วันได้นะ กว่าจะเดินทางมาถึงอังกฤษ ก็ไม่นานเกินรอค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ สภาพกล่องอ่ะก็คือดีมาก ไม่ได้โดนแกะเปิดเลยนะคะ อันนี้จะมีจดหมายจากคุณแม่แล้วก็น้องสาวนะคะ ที่เตรียมของมาให้นะคะ ซึ่งของที่เราส่งมาเนี่ยเป็นของกินแล้วก็พวกของใช้ แบบว่ายาดมยาหม่องอะไรประมาณนี้ค่ะ ตอนแรกก็กังวลเหมือนกันว่า เขาจะให้เอาเข้ามาหรือเปล่า หรือเขาจะอนุญาตไหม บางทีเราเคยไปอ่านเจอว่าเขาห้ามส่งพวกยาดมมา แต่ว่าเราเองเนี่ยก็คืออยากได้เนาะ เพราะว่าตอนนี้นีน่าก็ตั้งท้องอยู่ด้วยนะคะ ก็เป็นของที่แบบว่าจำเป็นต้องใช้หลังคลอดด้วยเนาะ แต่ที่เหลือเนี่ยก็คือเป็นของแบบ ของกินเล่นซะส่วนใหญ่นะคะ เป็นแบบของคุณแม่ส่งมาเอาใจหลานในท้องมากเลยนะ แล้วก็มีสมุนไพรที่ใช้อยู่ไฟหลังคลอดด้วยนะคะ อันนี้ก็คือคุณแม่ส่งมาไว้ก่อนนะ โดยทั้งหมดนี้นะคะ เราเสียกันไป 4,550 บาทค่ะ ก็คือ ค่าส่งเนี่ยนำค่าของเลยนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าได้ความอบอุ่นค่ะ แล้วก็มันเป็นมูลค่าทางจิตใจเนาะ เดี๋ยวเอาไว้จะลองใช้บริการแบบว่าบริษัทเอกชนอื่นๆดูบ้างนะ ที่มันราคาย่อมเยาวกว่านี้นะคะ เพราะอันเนี้ยราคาก็แอบแรงนิดนึงนะ อันนี้เป็นหน่วย QC ในการเช็คของค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวไว้นีน่าจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ